ครับก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อๆกับช่องณคนจรอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ สิพาไปห่างหนูเนาะครับพี่น้อง ไปห่างหนู บวงดีดคือเก่าแหละครับ ตรงนี้เขาเอิ้นว่าแถวแถวไอ้ หลังสกตนะครับ หลังสกต แถวบ้านตัดทองเนาะครับเนาะ เขาว่าหนูหลายมื้อนี้ก็ได้มาทดสอบลองเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นจังไดครับครับคือเก่าแหละครับพี่น้อง บวงสิ่งบวงดีดนะครับบวงกระเทยแล้วแต่ไผสิเอื้อนนะครับอยู่ประมาณร้อยหลังนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจักบ่ายโมง กว่าๆนี่แหละครับลองเบิ่งกับมื้อนี้ใส่แล้วบ่เนาะครับเนาะแต่แถวนึงหันใส่บ่แล้วแต่ก็มีได้หนูอยู่นะครับเนาะ แถวคนละโซนกันมื้อนี้ก็มาอีกโซนนึงนะครับเนาะ อ่า อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยครับครับ ก็สิเบิ่งนะครับว่าเขาเจ้าก็มีฮอยเขาเจ้ามาห่างอยู่ รู้สึกว่าสองสามเจ้าแล้วแหละครับทางเก่านี่ แต่เบิ่งนำทางมันก็ มีฮอยกัดหญ้าอยู่นะครับอ่า ผมก็คิดว่า มันน่าจะมีโอกาสครับ ก็เป็น ป่าหญ้าเนาะครับเนาะ ตรงไหนจะเป็นสาใหญ่เนาะครับข้างหน้าครับตกปลาอยู่ข้างนี่จะเป็นสาใหญ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันไป เดี๋ยวสิห่างกันเบิ่งจัก สามสี่หลังเนาะครับเนาะเบิ่งหมายนำกันไป ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามกันไปครับ ครับ ก็คือเก่าเนาะครับเนาะ ผมก็จะใส่ กระป๋องนี่เนาะครับเนาะปั่น ง่ายครับ ออกมากลมเนาะครับเนาะ ถือว่าใส่ได้กลมอยู่ เนี่ยก็จะใส่ให้กันเบิ่งใส่ให้เบิ่งไปนำกันเนาะครับ ก็แต่งเพิ่มเติมแต่จักหน่อยนะครับเนาะ แต่งเพิ่มเติมจักหน่อย ครับ ใส่ ก็อยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ใส่ ก็ใส่ลงไปนี่แหละครับ ตรงนี้มันจะมีฮอยกัดหญ้าอยู่นะครับเนาะ ก็มีฮอยคนใส่กันแต่ว่าก็เห็นฮอยมันกัดหญ้าอยู่แต่ช่วงนี้ก็จะใส่หญ้าจักหน่อยครับดินมันแข็งครับ นะครับเนาะ หลังแรกนะครับเนาะ ดินก็สิแข็งจักหน่อยนะครับเนาะ อืม ครับ ก็เบิ่งแล้วมันก็ หนูน่าจะยังเหลือครับ อยู่ใต้ป่าหญ้าผมยืนนี่ก็น่าจะทางหลายอยู่ครับ แต่ว่า มันก็เปิด ไปใส่ยากเนาะครับเนาะ ผมก็สิปั่นจังซี่แล้วก็แต่งทรงมาจักหน่อยนะครับเนาะ บางเทื่อก็สิบ่กลมหลายปานใดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอา เพราะว่ามันหนูแล่นต่ำอยู่นี่ก็ ก็พอเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ใส่ไปอีกหลังหนึ่ง สองสามมื้อหนึ่งก็มีฝนตกลงมานะครับมันก็ดินแถวนี้มันแห้งแห้งเนาะครับเนาะ มันเป็นตะกัน แต่หนูก็เริ่มจะย้ายลงมาหาน้ำน้ำใกล้ๆน้ำลงไปถึงจะเป็นน้ำนะครับเนาะ ครับ เบิ่งกันไปอีกครับ ครับ จากที่เบิ่งอยู่นี่ครับผมว่ามันน่าจะมี ฮอยการแล่นอยู่นะครับเนาะ เพราะว่ามีฮอยกัดหญ้ามีฮอย อันนี้ เบิ่งๆเนาะครับเนาะ มีฮอยกัดหญ้ามีหยังไปกับเฮาก็สิห่างไปจังซี่แหละครับ นำทางมันไป แต่ก็ฮอยคนมาห่างคือกันครับก็หลายคือกันนะครับเนาะ แต่ว่าก็มานไผมานมันเนาะผู้ใดมานผู้นั้นก็ได้นะครับเนาะ ผมใส่จังซี่นะครับเป็นแผนจังซี่นะครับพี่น้องเนาะ ครับ ไม้แผ่วน้ำเล็กน้อย กันลืมนะครับเนาะ ครับ ครับ พี่น้อง เบิ่งฮอยมันขุดกันนะครับเนาะ ก็สิพอเห็นอยู่นะครับเนาะ ฮอยมีฮอยขุดหญ้ามาใหม่ๆอยู่ก็มีครับห่างหญ้าใหม่ๆอยู่เนาะ ก็น่าจะพอมีโตเนาะครับเนาะ ห่างไปนำกันครับ พี่น้องเห็นขุยเนาะครับเนาะ ขุยขวดขึ้นมาใหม่ๆอยู่ครับผมก็คิดว่า น่าจะยังมีโตเหลือเนาะครับเนาะครับ ก็น่าจะพอได้กินอยู่ครับเนาะ ห่างกันไป นึงหันก็ให้เบิ่งเอานะครับขุยมันเนาะครับ มีขุยขุดขึ้นมาใหม่ๆอยู่ ฮอยคนห่างก็หลายแต่ว่าผมว่าหนูที่ย้ายมาใหม่ก็สิสิพอมีนะครับเนาะ หนูที่มันย้ายลงมาหาน้ำครับตอนนี้มันเหลือแรงน้ำมันจะเหลือหน่อยนะครับเนาะ คือหนูสิย้ายลงมามันขาดน้ำอะไรครับมันก็จะมากินน้ำอยู่แถวนี้นะครับผมว่าเนาะครับเนาะ ใส่กันไป เบิ่งแล้วก็ น่าจะมีตัวนะครับเนาะ อยากใส่น้ำกันไปครับ จิใส่ยากแน่ถอยย้อนลงไปก็ มันก็สิเบี้ยวไปเสียรูปเนาะครับเนาะ ก็สิย้อนยากแน่น้อย ผมก็สิบ่ค่อยเปิดทางใหญ่เนาะครับเนาะ ผมก็จะใส่ แบบเสียบๆลงไปเลย สิบ่ไปไปเปิดทางเปิดหยังมันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ใส่ไปอีกหลังหนึ่งเนาะครับเนาะ ใส่แผ่วไว้เนาะครับเนาะ กันลืม ครับ พี่น้องครับจะเบิ่งขุยมันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดว่าน่าจะมีตัวมีแลนอยู่ครับพี่น้องเนาะ ก็สิห่างจังซี่แหละครับเนาะ เห็นเบิ่งน้ำกันไป ครับ นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น สระน้ำน้อยๆนะครับเนาะ ผมก็คิดว่าหนูมันอาจจะลงมาแถวนี้แหละครับมาหากินน้ำแถวนี้แหละก็ค่อยแล่นขึ้นไปเนาะครับเนาะ มาห่าง ดักกันไว้แถวๆนี้แถวนี้ ครับ ครับ ก็ ใส่เบื้องเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะการห่างเนาะพอดีกับมันบวงมันหลายเดี๋ยวสิบ่แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวยังมาลุ้นกันตอนแรงอีกทีนึงนะครับเนาะ เดี๋ยว ครับพี่น้อง ตอนนี้ ก็ สิมายามรอบแรกเนาะครับ ว่าสิเป็นยังไงมื้อนี้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมครับพี่น้อง สิมา หาแนวอยากแนวกินกับคงกับแกมอยู่ทงอยู่ทาบ้านเฮา สิหมานบ่มื้อนี้ มาเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะสิพยายามรอบแรกลองเบิ่ง มื้อนี้มานำกันอยู่ สองคนนะครับสี่สี่คน สองทีมนะครับทีมยิงห่างอีกหม้องนึงทีมนึงยิงห่างหม้องนึงครับมากับกัน สี่คนครับมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะครับเนาะ เสียงอาจจะบ่ดังแฮงเลยนะครับมื้อนี้ไม่รถเสียครับอ่าครับ ตอนนี้ยามมา หลังที่สองนะครับเนาะ รู้สึกว่าสายจะตึงครับพี่น้อง แป๊บนึงเนาะ ครับ ปรากฏว่า ขาดเนาะครับเนาะ ขาดเป็นหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เก็บ ตัวนี้ก็ ดีดเนาะครับเนาะแต่บ่อยู่นะครับแต่ว่าก็เป็นทางเดียวกันกับเรื่องหันนะครับ ขาดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้มันก็ไปนะครับ ผ่านไปสามหลังขาดไปหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ บ่ดีดเนาะครับเนาะ ยังคง ปกติอยู่ ตัวนี้ก็ผ่านไปทั้งสองหลังนะครับเนาะ บ่ถือทั้งสองตัวนี้กัดขาดเลยครับพี่น้อง <laughs> มันกัดบวงผมขาดเลยครับพี่น้อง เก่งของมันแท้ครับผม ฝีมือของมันแท้นะครับเนาะเดี๋ยวผมสอมบวงก่อนครับแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็ ขามมาอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นหม่องที่สอง ที่ใส่ไว้นะครับเนาะ บางหนึ่งหันขาดไปสามตัวครับพี่น้อง บ่ได้จักตัว มีแต่ขาดเนาะครับเนาะ เบิ่งน้ำกันอีก โอ้ ตัวนี้ แลน มอเตอร์เวย์เสยครับแลนขามไปเสยครับโอ้ อะ เก่งของมันแท้ครับ มีโอกาสมีโอกาสครับ มันแลนทางบนครับเดี๋ยวผมดักไปทางหนึ่งนะครับเนาะ เดินมันกันไปครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ดีดเนาะครับเนาะแต่ว่าถือเดี๋ยวผมแก้บวงก่อนนะครับแป๊บหนึ่งพี่น้อง มันแลนยุ่งนอกเสือเนาะครับเนาะ มันก็เก่งขึ้นกัน บ่ได้นำทางเลยครับ ว่าอยู่หยังขะขะขะไปทางพี่เนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ก็ ดีดนะครับบ่ถือนะครับผมสอมบวงก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ ทีมงาน ได้ถอนขนไว้ถ่าสองตัวกับพานพรได้มาสองตัวนะครับ ผม ขาดไปสามพยายามอีกยังไงกันแล่นอ้อมบ่วงเสยครับมันเก่งแท้ครับ <laughs> แล่นลบบ่วงเสยเนาะครับพี่น้อง งง มันก็จะเก่งตัวคนก็บ่ขาดสายเนาะครับ แผ่วเต็มเต็มอยู่ กันหนูก็น้อยลงครับเนาะ ตอนนี้ก็ มีร่องทองไว้แล้วครับลกขนไว้แล้วสองตัวนะครับ เมนูแรงนี่นะครับเนาะ เมนูแรงนี่นะครับ นี่ก็หนูตีนเตี้ยสองตัวนั่นก็ตัวตีนเตี้ยตัวตัวงามเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ย่างกินกันอยู่นี่แหละทงทามือนี่ครับ เตรียม เสบียงเตรียมของมา เต็มท้ายรถแล้วครับมื้อนี้ กินอยู่นี่นะครับเนาะคือเห็นว่ากินข้าวปลามื้อนี้ ไม่กินข้าวปลาอยู่ทงพี่ละมื้อนี้เนาะ อ่ายามหนูกินข้าวปลากันนะมื้อนี้เนาะ บ่รู้ว่าสิเป็นยังไง การแน่นอนกระตุนไปแล้วสองตัวนะครับเนาะ ก็รอบแรกจริงๆมันต้องได้กินครับรอบนี้ก็ถือว่า ก็มีฉุกละหุกจักหน่อยครับขาดไปสามครับก็ มันก็เริ่มเก่งขึ้นเนาะครับบ่ว่ากัน อ่ะ
มีแต่สังกัดดานหักเลยบาดนี้หน้าหน้าออกกันไหม
สองตัว สองตัวก็จะพอกิน ครับ นั่งลงพอนั่งกันแหละ ตอนนี้ก็ ครับ สิขั่วหนูสองตัวที่ได้มาได้กันนะครับ คือกะผมบ่ได้อีกตัวนะผมขาดไปสามพันพอนได้มาสองนะครับเนาะก็สิขั่วหนูสองตัวนี่จะกิน เมื่อนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวนำกันนะครับพี่น้องเนาะ ว่ากัน มีได้ได้ตามกินตามมีนะครับเนาะก็เอิ้นกินตามมีนะ เดี๋ยวพยายามรอบสองเดี๋ยวยังเบิ่งกันนำกันไปอีกกับรอบเช้านะยังเหลืออีกสองรอบครับ อ่า กำลังเดี๋ยว จัดการเรื่องการกินก่อน
เขาว่าล่ะ
อืม จังได้กระแซบครับตอนนี้ก็ สามทุ่มกว่าครับข้าวแลงครับ เนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มนะครับเนาะ ลงหม้อกระทะนะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ก็
ได้ข้างแต่ว่า
ภาษา
ข้างเลยมันย่างต้นข้างหลัง
ภาษาบ้านผมก็เอิ้นว่าขัวนะครับเนาะ คือ ก็ กับผัดก็บ่ต่างกันเนาะครับว่าขัวกับผัดแต่ว่าขัวนี่คือบ่ใส่น้ำบ่ใส่น้ำมันเนาะครับเนาะใส่น้ำแทนเนาะครับเนาะ ใส่น้ำในการปรุงแทนเนาะครับ ก็ ถ้าผัด ถ้าไทยก็เขาเจ้าก็สิใส่น้ำมันเนาะครับตอนนี้บ่มีน้ำมันเนาะครับ ใส่มันจากไอ้ไอ้เนื้อสัตว์ที่เราได้มานี่นะครับเนาะ อ่า พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมากินข้าวปลาอยู่ทงอยู่ทานี่นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งนอนเฝ้าแล้วครับ <laughs> พี่น้องผม <coughs> โอ้กินเนียงกับ <coughs> เครื่องแกง
ไปว่าหลุด
ครับ
ไปจังเด้อ
ตอนนี้ก็
ปลาตัวใหญ่อะ อยู่บ่อเขาอยู่น้องเนี่ยหาเขาห้องเนี่ย
กำลัง ปรุง กินเครื่องแกงนี่สุดยอดครับเพราะว่า จะมีการจามการอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าของแซ่บนะครับเนาะ อยู่กลางทุ่งกลางทางกินแบบนี้แหละครับมันจะมีความสุขนะครับพี่น้อง ย้อนเราบ่มีเงินไปกินร้านอาหารนะครับจังว่ากินแบบนี้เนาะครับพี่น้องเนาะเออ แต่แล้วแต่คนมาเขามักบ่คือกันเนาะครับเนาะ ไผมีเงินก็ไปกินร้านอาหารไผบ่มีเงินก็มากินกับผมนี่ครับพี่น้อง
จำไม่มองออก
มองบ้องมันบ่
อืม
ครับ
บ้านนี้ไปออกไว้แต่เราคันเบ็ดอย่างเดียวมันบางแฮง
ตอนตอนนี้ก็
นี่มันก็
กลิ่นหอมก็เริ่มมาแล้วครับเนาะพี่น้อง อืม นี่ก็มานำกันสองพันกับพานพรกับพานนานี่นะครับวันนี้ณคนจรนะครับเนาะ แต่ตามเบิ่งในช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับ มื้อนี้ก็สิมากินข้าวป่าให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมมาอย่างดี หลายทริปแล้วครับที่บ่ได้ได้เบิ่งนะครับเนาะว่า มากินข้าวกลางทงกลางทามันสิแซ่บส่ำใดเนาะ
คือบ่มีพันเขียววะ
อยู่ทริปนี้ อืม
<laughs>
อืม
บูยังมีส่วนร่วมอีก
มื้อนี้บ่แม่นพานเขียวครับ
เนาะอันน่ะ
<laughs> มื้อนี้ก็คือ
เอาไปทั้งหลังอยู่น้ำ โง่กับมาเหลือตำนี่ก็ว่าไม่
ครับ ไม่
สุดยอดแล้วตู้เจ้าเฮ็ดแล้วก็
หลายเทื่อเนาะ
แต่มันขวมโลกฮะ
มามาห่างหนูบ่ได้เฮ็ดได้กิน
แต่วัน แต่วันมันกลัว
ก็เลยทริปนี้ก็เลยเฮ็ดให้กินลองเบิ่งว่า
เจ้าเชื่ออยู่บ่
มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ
เนี่ย เราไปเห็นหูสิความอยู่เด้อ
คือ
เชื่อแล้วโลดเนาะ
ความมันความส่วนนั้น
บางอย่างมันก็
นั่นน่ะมันบ่ความอยู่แล้ว
เนาะ หลายรูปแบบ
มาตัวลูกหลานนี่เดียว
แต่มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสว่างๆก็เลยได้ว่าจัดทริปหนักเลย
ว่ามันความอีหลี นานาเนี่ย <laughs> เราความ
อ่า มานำกันสี่คน ครับ
เรียบร้อยครับ เงินวัน เรียบร้อยบ่
นาว่าเรา
ก็
เรา
ครับ
นานาทายกัน
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับเนาะ เริ่มที่ ปงมากินข้าวแล้วนะครับเนาะ อ่ะ กินข้าวนำกันเนาะบัดนี้
หอยวางแรง นำไปหลายเติบเด้
ครับ
หูเข่าเว้ย
พี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ กินข้าวหม้อเลยนะครับพี่น้อง เนาะ ให้เบิ่งกันนะ พานฟ้อนพานเขียว นะครับพานปุ้ย นี่
กุ๊กกุ๊ก
อ่า มามื้อนี้ กับพ่อได้อะไรกินครับเต็มหม้อเลยนะครับกินเบิดมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับ
โอ้กินบันนี้อ้วนแล้ว
อ่า หนูสองตัวครับสนามไม่หลายเนาะครับพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเนาะครับอ่ากินข้าวนำกันนะครับเนาะอ่า ต้องทายตอนกินข้าวนำกัน เดี๋ยวโอ้ย จะไปตัดออกกันเลย
ไม่กินก็แค่ลูกไม่กินข้าว ค่ำๆนะ
อืม
<laughs>
ผมร้อยหา ผมเปิดแป๊บนึงหมุนไปพ่อที่บ้านพ่อเรื่องหมุน แม่มาดูเดี๋ยว แล้วลงกันไปไหมหัน
ว่าหยัง
ขมมาบ้าน
ก็สิขมใส่กระเดา
ผมหน่อยนึง
ขมหน่อยหนึงดิ
เออ พอดีแหละ
เอ้ยยาแก้เมื่อยครับ พี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ บ่ได้โฆษณาขวด โอเค
อย่าแค่เมื่อยดิ
อืม
นายพันผู้หนึ่งกินข้าวบ่ได้ได้กินยาแก้เมื่อยหลาย
ครับกินข้าวนำกันเนาะครับนะ
เพราะที่ว่าลูกทุ่งคักเนาะว่าติเนาะ
บุยแก้วน้ำไม่กินเลยเว้ย
น้ำครับ
อืม
เพชรบนมาดิ ขันนะ ช่วยคุย
มันโตต่ำมันก็เป็นอย่างนั้นแหละวะ
กินเมื่อนั้นขวยบ้านพรกินไปแล้วของซิมึงคำเดียวปึ๊บวางปับเลย
บ่กินเด็ดเลย
เอ้ยวันนั่น
อืม
ไอ้นั่นเจ้าอย่ายักบาทเราเด้อคอยขอยักสองสามบาทเนี่ย
หยัง
ไอ้เล็กดัดน่ะ อยู่ป่านั่นแม่มือน่ะก็ไปเห็น คือข่อยฝันบอกคือ
อิหยังก่ะ
แม่นดีๆเล็กดัด
เล็กดัดอีใหญ่
อยู่อั่นป่านั่นแหม
ติดดัดอย่างเนาะ
คือข่อยฝันบอกคือมันแม่นอีหลีว่าซั่นดอก
เล็กแต่แกงบ่เด้อ
เออ
แต่แกงอัน อันอันหน้าต่างน่ะ
เออ
แล้
ก็อยู่
เพราะว่า
วจะไปแก๊สไฟเตา
บ้านนี่ ก็อยู่บ้านนี่
ข่อยว่าแล้ว
เอออยู่บ้านบุญบ้านเถิงน่ะ
เออ เออ
ว่าฟันเราเจ้าไปเห็นน่ะ
ขอว่าเดี๋ยวขอบอกว่าฝันนะ
เจ้าไปเห็นน่ะเมื่อแก้ฝุ่นน่ะ สิไกลบ่
บ่
อ่า
เออ
ด้อยข่อยไปอยู่หันอยู่ไปยังข่อยบ่ฮู้
เดี๋ยวนี้แก
อืม
แม่น
เธอจะไปข้างหน้าเตา
เอ้ยข้างหน้าเตาจักแผ่นสองแผ่น
อืม
เอาเอาดู
แต่ว่า พอดีคุยมากันบ่ได้คนมันที่พาไปเอาไปลงเตา
ไม่รู้เหรอ มันเป็นมาหมด
ไม่ ขางหัว
อยู่ไปเอายายหมอนกับยายเข็มเด้ หมองเขาบอกกันด้วย ไอ้เขียไปบุกเท่านั้นได้บัดยายเคีย
โอ้ขมมา
มันใส่ได้บวชดิ
อืม ขมแห้งเนาะ
อืม
ใช้หน่อยนึงเนาะ
บ่หลายมันมันหน่อยบ่
ผักกระเดากับผักกระเดาขมให้เว้ย
คันคันคันมันพักกระเดาต้องมีนะขมอย่างเดียวครับนะนะว่าแซ่บ
ขนาดบ่เหลือดอก
คันนั้นบ่เหลือดอกเขาไปขายแต่ทองหมดแล้ว
ธรรมดามันใส่ไฟยังขม
กับมดแดงมันหลาย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งมดแดงหลายแท้
เดี๋ยวไปกินทำบ่ผักกระเดา
หืม
ผักกระเดาไหม
เอื้อยมันอยากกิน
ผู้ใดก็
เอื้อยเห็น
ทำไมบักทิ้นน่ะ
ต้นอยู่บ้านนี่
หลังบ้านบ่
เออ
มันเป็นนี่ไปแล้ว
ไม่พร
มันเป็นมัน มันเป็นหลาเด้
มันยอดไปแล้วมันเป็นยอดมันบ่เบิดล้นไปแล้ว
บ่บ่
ไม่พร
เห็นอยู่บ่เดี๋ยว
เออ
ฮะ
เบิ่งแล้ว
อยู่บ้านหลังพุ่นเด้
บ้านโตนบ่
เออ
บ่ได้เบิ่งแล้ว
ไม่บักทิ้นไหลได้สิได้เป็นเต่าเนี่ย ให้เรามันจะขวดหนึ่งไม่ตัด ลงเต่าทรง ไม่ม่วงขายได้คือเก่า
โอ้ย เราว่าไปตาเรารวด
นั่นล่ะให้เรามันจะขวดหนึ่ง
บ้านนี้ไปตายอยู่หม้องใดมัน อยู่ข้างบ้านเราน่ะ
บ่ข่อยมันบ่เชี่ยวชาญทางกันขึ้นกกไม้นะ <laughs> เจ้าเชี่ยวชาญ
โอ้ย เจ้าของยังมามักขมคักปานนี้
ทำสีหนึ่งทำสีพอดีเลย ได้อยู่ดอก
บ่คือพญาขมด้วยพญาขมมันปรุงแล้วปรุงลงโอ้บางอย่างแซ่บแล้วต้มปลา ผมมาแค่ ต้มปลาสุกแล้วนะ
แต่ว่า
พอ
ใส่ผักใส่นี่บ่ เขา วางปรับลงปรุงเลย
แม่
เออปรุงเลยพญาขมคือกัน
อ่า ขมพอดี
พญาขมคือกันเอาห้องก้นถ้วย
บ้านน่ะหูดกินพร้อมเลยบัด
แม่
อันนี้มันโอ้สุดยอดผักกระเดาขมให้ดอกเว้ย
แบ่งต้องเอาไปซื้อเลย
อืม ผักกระเดาขม
ให้น้องดู
ก็จะเบิดแล้ว
อืม อยู่อยู่บ้านบ่แม่นขมเด้
หลาน นี่ว่าจะจืดกันนะ
มีความกันก็ไม่น้องเนาะเบาพื้นพักกระเดาอะการเบาขมมันพักกระเดาเนาะครับพี่น้อง
ขมก็ขมโพดดอกเว้ย
เมืองไทยอยู่เว้ย
อ๋อ
มาลองขั่วหมูใส่ผักกาดดอกได้พี่น้องเด้อ
แซ่บ
บางอย่างคัก
กินทงได้แซ่บ ตอนนี้ก็ ออกก็เบิ่งยามรอบสองนะครับเนาะ พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดลุ้นนำกันต่อไปนะครับเนาะ ครับ หลังนี้ก็ลั่นเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่ถือครับเก่งของเขาอยู่ครับเนาะ มันก็ ธรรมดาครับของปลายฤดูกาลเนาะครับเนาะ เบิ่งนำกันไป หลังนี้ก็เงียบเนาะครับเนาะยังบ่ซน ครับ คือ มันเป็นช่วงที่ว่า หนูเริ่มจะ ลงไปหาน้ำเกือบเบิดแล้วครับแล้วก็ที่เหลือจะก็เหลือแต่พวกแกนๆเนาะครับเนาะ เก่งๆอ่ะ นกเพิ่นก็บินเสืออยู่นะครับเนาะบ่ว่ากันอ่ะ ต่างคนต่างไปหลังนี้ก็เงียบอยู่ครับเนาะ หลังนี้ก็ดีเนาะครับเนาะแต่บ่ถือครับแก้ไขกันเนาะไปเนาะครับเนาะ ลุ้นกันไปรอบเช้าไปแล้วครับอันนี้ ตะกี้ แล่นขามมาเสือนะครับเนาะลูกหนูใหญ่นะครับผม อ้าวหมานแล้วตัวนึงนะครับเนาะเบิ่งน้ำกันไปนะครับเนาะอ่ะแป๊บนึงผมเก็บหนูก่อน ครับ บางนี้ก็ เก่านะครับสองรอบนะครับเก่งของเขาแท้นะครับ ดีทุกรอบครับแต่บ่ถึกเนาะครับเนาะเดี๋ยวแกบ่วงก่อนเนาะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว สิมายามหนูรอบมาเก็บบ่วงครับ ตามที่เมื่อคืนนี่ใส่ไว้เนาะ แต่เมื่อคืนนี่มันก็เก่งแท้นะครับหนู เริ่มกัดบ่วงขาดแน่ อืม เริ่มเก่ง ถือกัดกัดขาดเบิดเมื่อคืนนี่เด็กตัวนึงเนาะครับเนาะ พอได้อยากได้กิน ครับมาเบิ่งกันรอบเช้าว่าจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ครับ ครับ หลังแรกนะครับ พอถือเนาะครับเนาะ ครับ หลังสองเห็นทางตึงอ่ะ มาเลยเด้อครับนะครับหลังสอง มาแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บก่อน ครับ ก็เป็นหนูตีนเตี้ยนะครับเนาะ มาแต้มหนึ่งแล้วนะครับเนาะตอนเช้านี่ครับผม อ่า เนี่ยมีตัวหนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับนี่หนูใหญ่ครับเนาะ อ่า อ่ามาแท้ไว้นี่พอได้กินอยู่ครับ มาอีกตัวหนึ่งครับ วานแมนด้วยครับนี่อ่ะ ตัวที่สามแล้วครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บหนูก่อนนะครับเนาะ ครับตัวที่สามกะตีนเตี้ยนะครับแต่มันใส่งามนะครับเนาะ อ่ะ มาสามตัวนะครับเนาะครับเนาะ ครับ มองนี้มันกะ เก่งของมันแท้ครับเฮ็ดผมเลยครับ รักจนล่มเลยครับเนาะเออ เก่งแท้ เมื่อคืนผมย้ายลักไม้มาใส่เนาะครับเมื่อคืนนี่ย้ายไม้มาใส่กะ กัดขาดเลยเนาะครับเนาะเออเก่งแท้ครับ ครับ กะ ดีจังเนาะครับเนาะ แต่ บ่ถือ แต่เมนูแลนอยู่ครับ ผ่านเข้าไปเลย ครับ ลั่นซ่อนสองหลังครับบ่ถือเนาะครับเนาะ ฝีมือของมันอยู่ครับ หลังผมซ่อนหลังที่สามอีกบ่ถือเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งเนาะครับเนาะ มันเหยียบบ่วงผมสะดินเลยขนาดบ่วงดีดเนาะครับเนาะ เก่งครับมันก็ปัดออกได้กันเนาะครับเนาะ เออของแท้เขา ครับ หลังนี้ก็เป็นทางออก แสดงว่าแล่นออกมาอยู่นะครับเนาะ แล่นออกมาทางนอกอยู่ หากินหญ้าทางนอกมากินข้าวทางนอกอยู่แต่ว่าก็บ่ถึกเนาะครับเนาะ ดีดเนาะครับเนาะ มองนี่คือกันนะครับเนาะมันปัด เขามา เหยียบถิ่มเลยครับเนาะ ขาหนามันควดเขามาใส่กับหลักแล้วก็เหยียบลงไปเลยครับเก่งครับเก่งเก่งเก่ง ครับ เบิ่งมันเห็นของผมไว้ครับ <laughs> เก่งเก่งของมันอยู่ครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสาน้ำใหญ่เนาะครับเนาะ บ่มีจักตัวครับนี่ฟังนี่ หนูจะอยู่ในป่าในในหญ้าในน้ำพุ่นเนาะครับเนาะมันบอกมาข้างเลย ฟังนี่ก็จะเป็นหลังๆท้ายๆเนี่ยนะครับเนาะ ตรงย่าง ขามส่วนไปอีกส่วนหนึ่ง ครับ บ่ลั่นครับทุกคน บ่ลั่นนะครับเนาะ ฟังนี่กระเบิดแล้วนะครับเนาะ ต่อไปอีกโซนหนึ่ง ไกลเติบนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันต่อนะครับเนาะ ครับ ขยายมาอีก โซนหนึ่งนะครับเนาะอีกฝั่งหนึ่ง ก็ เป็นโซนนี้จะเป็นโซนหนูตีนเตี้ยนะครับเนาะ อ่า บ่ถือนะครับเนาะหลังนี้